สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับรายการ
Deklaaon Channel
กับช่วงอะไร
แค่ขยับก็จับของกิน
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินของเนี่ยมันแบบว่า จะบอกว่าอ้วนก็อ้วนนะ ก็อ้วนอยู่แหละ แต่คือพอปริพอปริมาณนะครับ ไม่ใช่อาหารไทยด้วยนะ
ติด
เป็นอาหารต่างประเทศเกาหลีเหรอต่างประเทศเกาหลีเนี่ยเกาหลีโอเคฮะ
เกาหลี เกาหลี เกาหลีอีกแล้วนะคะ ปิ้ง
ต๊อกต๊อกกิกิ
ต๊อกป๊อกกินะคะ
ต๊อกบอกกิใช่ไหมอ๋อต๊อกบอกกิ
อันนี้เป็นรสชีสนะ แล้วก็มันจะมีอีกรสหนึ่งก็ คือรส spicy
low cheese นี่คือชีสน้อยเหรอหรืออะไร
รสชีส
อ๋อรสชีสได้ยินว่า low cheese
มันจะมีสองรสนะคะ รส spicy กับรสชีสวันนี้เอา
อ๋อคือมีมีรสวานิลากับช็อกโกแลตอะไรเงี้ย
ไม่ใช่นั่นมันไอติม อันนี้มันก็มาในรูปแบบถ้วยแบบนี้นะคะ
โอเค วันนี้เราก็มารีมาเรียกว่ารีวิวแล้วกันมากินให้ดูด้วยมาซดให้ดูด้วยนะครับอืมเดี๋ยวขอดูส่วนผสมหน่อยดิ มีอะไรบ้างอะต๊อกป๊อกกิ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผงชีส อ๋อ ใช้เป็นผงนะครับ ตาล มีพริกป่น อืม เขาบอกว่าผู้แพ้อาหารเนี่ยมีแป้งสาลีผลิตภัณฑ์นมนะครับสำหรับผู้ที่แพ้อาหารพวกแป้งสาลีอะไรพวกนี้นะ อืม มีมีบอกสรรพคุณด้วยนะครับ โอเค แล้วแกะไงอ่ะ หมุนเหรอ อ๋อ แกะธรรมดานี่ฮะ อืม ข้างในก็จะเป็นเหมือนสีเทียน
ไม่ใช่แล้ว
สีเทียน ทุกคนเรากินเทียน
ไม่ใช่
เออดิ มันแข็งมากอ่ะ
แกะ
มันแข็งแข็งนะครับ เหมือน เหมือนช็อกอะฮะ มันแข็งเหมือนช็อกแล้วก็มี
มันเหมือนมักกะโรนีอ่ะ มันเป็นแป้งต๊อกนะคะ
อ่า มีสารกันบูดให้ด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าแป้งต๊อก
แป้งต๊อกเหรอ
อืม เป็นของเกาหลี
แป้ง
เกาหลีเขานิยมกินกันมากเลย
อืม แกะไงวะเนี่ย
ปกติเห็นเนี่ยกินมาม่าเกาหลีไง วันนี้มากินต๊อกป๊อกต๊อกป๊อกกิตา
อืมแล้วก็มีนี่ครับ เหมือนเป็นน้ำ น้ำผงชีสหรืออะไรไม่รู้แหละนะข้างในเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองแกะดู บอกให้แกะต๊อกป๊อกกิเนี่ยลงไปก่อน อันดับแรกฮะ อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้นี่ส่วนผสมพิเศษเลยนะครับ ทุยห้ามกินนะ อันนี้ไม่ดีนะครับ มันเป็นสารกันบูดนะ กินเข้าไปอาจตายได้เลยนะ
อืม
กลิ่นมัน
กินได้เลย กัดกินได้เลย
กลิ่น กลิ่นมันไม่พึงประสงค์อ่ะผมว่า
หลอเล่ เนี้ยแหละมันยังไม่สุก
เนี่ยมันไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่เลยว่ะ เหมือนเทียนเหมือนอะไรเลย มันดีระวังหกนะ เออ มันเป็น มันเป็นผงหรือเปล่าเนี่ย มันน่าจะเป็นผงอะแหละ อุ๊ย นั่นไง เป็นผงจริงด้วย อ่า การเป็นผงอย่างนี้นะฮะ เห็นไหม คล้ายๆพวกมาม่านั่นแหละ มาม่าไทยเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แค่เปลี่ยนจากเส้นเป็น
อืม
มันก็แป้งเหมือนกัน แต่แค่มันใหญ่ขึ้นนะ เข้าใจไหม แต่รส แต่ว่าความ เขาเรียกอะไรนะ อรรถรสหรือว่าเวลาสัมผัสเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปลองชิมดู
อืมหอมอ่ะ
อืม เหมือนกลิ่นเหมือนมาม่าเกาหลีเด๊ะ
อืม
กลิ่นเหมือนมาม่าเกาหลีเด๊ะเลย พวกนี้มันทำคล้ายๆกันแน่เลย ผมว่ามันต้องเผ็ดแน่ๆเลยครับ เผ็ดชีสอ่ะ
ก็เขาบอกว่ามันจะเผ็ดออกกลมกล่อมนิดนึงไม่ได้เผ็ดมากเหมือนมาม่าเกาหลี
เนี่ย นะครับ แล้วก็เติมน้ำตามที่สูตรบอกคือเติมน้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร เอ็ม แอล นะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนที่เราไปทำเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปใส่เครื่องเวฟนะครับ ผมจะไม่ได้ถ่ายตอนเครื่องเวฟนะ ก็ตอนนี้นะครับ เราไปต้มมาแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำประมาณ เปิดให้ดูเดี๋ยว โอ้ ไหนควันวะ อ๋อ นี่ไง นี่นะฮะ น้ำนิดเดียวเอง ใส่ไม่เยอะ เห็นไหมฮะ น้ำใส่ไม่เยอะ ใส่ประมาณแบบ สมมติว่าต๊อกป๊อกกิเราใส่ประมาณไหน เราก็ใส่น้ำประมาณนั้นนะครับ มันจะเข้มข้นแล้วก็อร่อยมาก หืม หิวอ่ะ
หอมมากเลย
อันนี้เขาเป็นจานให้เราเปล่า นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูเพื่อความแบบอยากกิน นี่อ้ายเดี๋ยวไป อืม
อืม
นี่ เห็นไหม อือหือ สุดยอดอ่ะ
แป้งมันแบบนุ่มๆแล้วก็ เผ็ดๆกลมกล่อมชีสนิดนึง
ใช่ คือแบบว่าคือถ้าใครกินเคยกินมาม่าเกาหลีชีสอ่ะจะคล้ายๆงั้นแต่ว่าอันนี้จะชีสแบบแน่นกว่าแล้วก็ไม่เผ็ดคือเส้นมันอ่ะมันเด็ดที่ว่าต๊อกป๊อกกิเนี่ยมันนุ่มเว้ยมันนุ่มแบบมันหนึบหนึบอ่ะเข้าใจไหมคุณเคยกินโมจิไหมอืม ใช่ไหมคนละรสชาตินะอืมมันนุ่มคล้ายๆรสโมจิเฉย อือหือ
แต่ต๊อกป๊อกกิอันนี้จะเล็กนะเล็กกว่าพวกร้านบอนชอนอะ
อืมอืมมันชอนมันจะใหญ่ๆเลยอ่ะ
ก็คือทำง่ายมาก
ฮะ สองอันเลยผมกำลังควันขึ้นเลยเนี่ยสโยใส่ในชาโร่เขาจะมาแน่อะ อือหือ ซดน้ำต่อได้ไหมเนี่ย
ได้
ซดดิกำลังร้อนๆเลยอ่ะ
น้ำเข้มข้นมากอ่ะ
อืมใส่น้ำน่าใส่เยอะกว่านี้น่าจะซดเลยอีกนะแต่ว่ามันจะไม่ข้นๆติดเส้นไง
ไม่อร่อยอืม
อือหือชีสมาเต็ม เฮ้ยชะอ้าว อืม ตะเกียบมันคีบยากจังวะ อืม หน่อยอ่ะ เหมือนเดิมฮะรายการนี้ ผมให้ทุกคนนั่งดูจนผมกินจนจบ
ทุกคนก็อยากกินเรามาม่าถ้วยมากิน
อืม อืมหืม อยากให้ทุกคนฟังเสียงเคี้ยวมากเลย อืมมาอยู่นี่มาอยู่นี่ฮะ มาอย่างนี้
เขาบอกว่าคนเกาหลีจะชอบกินอะไรเหนียวๆอย่างเนื้อหมูเนี่ยโคตรเหนียวเลย
เนาะ
อย่างต๊อกป๊อกกิเนี่ย
อืม อันนั้นก็อร่อยนะ
อืม
แบบเคยเคยดูคลิปที่แบบว่า กินอาหารแล้วแบบให้ฟังเสียงตอนเคี้ยวตอนกินไหม จุดๆเด็ดมาก ทำรายการนี้ที่ไรนะเว้ยก็แบบว่าหิวตลอดทุกทีเลยหิวมากๆเพราะต้องมารอทำกินนะเนี่ย แม่งกินไม่หมด
เยอะนะ
เยอะเออ
ดูเหมือนเล็กแต่เยอะอยู่
เคยเห็น คนเขากินใน YouTube อะนะ คนเกาหลีอะ
อืม
อันเบลเลอร์อันใหญ่กว่าเราอีกนะแต่เขากินแบบเคี้ยวแบบประมาณสี่ห้าทีอะหมดเขาเคี้ยวสี่ห้าทีเขากลืนเลยนะอันนี้เราเคี้ยวตั้งหลายรอบ
อืม วางบนถาดเลย
กินต๊อกป๊อกกิก็เหมือนกินข้าวครับกินข้าวเปล่าๆอันนี้มีส่วนผสมอืม อร่อยอ่ะ
ถ้าใช้ช้อนตักน่าจะอร่อย
อร่อยเพราะมันได้กินน้ำด้วย
ตักน้ำขึ้นมา
จะหมดแล้ว ก็โอเคนะครับก็ตอนนี้นะฮะเราก็กินจนหมดแล้วนะครับ เออบียังกินได้หมดเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับต๊อกป๊อกกินะฮะถ้าเกิดว่าชอบคลิปก็อย่าลืม
กดไลค์
กด
subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ
กด อ่านะครับถ้าถามว่าสั่งซื้อที่ไหนไม่รู้
สั่งในเน็ตอะค่ะสั่ง
มันแล้วแต่ที่เราหาดูนะครับในเน็ตมีอยู่นะครับต๊อกป๊อกกิแต่มันกระปุกนึงมันแพงอยู่นะร้อยนึงอ่ะคือผมถ้าซื้อไปลองกินได้โอเคมันร้อยเดียวมันโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดซื้อไปกินแบบไปกินทุกวันทุกวันมันก็ไม่ไหวมันแพงเกินนะครับโอเคหรือถ้าใครรวยก็แล้วแต่คุณนะฮะโอเคโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
วัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ